กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะพี่ๆนะ นี่ค่ะ อี พี หนึ่งสามสองค่ะนะคะ ของนารีพระเครื่องค่ะพี่ๆมีพาพาพี่ๆเลือกหาเลือกชมนะคะ หลากหลายรายการเลยนะพี่นะ วันนี้นะพี่นะน้องได้พากล่องมานะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่นะคะ ราคานะคะ หลากหลายแล้วกัน มีทั้งแบบนี้ อันเนี้ยเป็นถุงวันนี้น้องลดลดราคาเหลือองค์ละสามร้อยบาทนะคะทุกรายการเนาะนี่นะเป็นแบบถุงเนาะอ่ะแบบกล่องก่อนพี่มามาเป็นรายการแบบแบบกล่องก่อนดีกว่าเนาะมาค่ะพี่ มารายการแรกนะพี่นะ รายการแรกเอานี้ค่ะพี่ อันนี้นะคะแหวนหลวงพ่อรวยนะพี่นะเอ้ยแหวนหลวงพ่อเดิมค่ะพี่แหวนหลวงพ่อเดิมพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆเดิมๆเก่าๆอย่างนี้นะพี่นะดูด้วยนะคะโอ้โหกล่องนี้เก่าเก็บมากเลยนะคะพี่นะรายการนี้นะคะน้องขอที่สี่ร้อยบาทค่ะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทนะคะแหวนหลวงพ่อเดิมค่ะพี่มาขออนุญาตซูมนะคะ พี่ดูดูแหวนหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เก่าเดิมมากเลยเนาะเป็นรอยลงลงยาลุธงชาตินะพี่นะสี่ร้อยบาทค่ะรวมส่งนะพี่นะสี่ร้อยบาทรวมส่งนะคะพี่นี่หลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นแหวนนะคะนิ้วน่าจะเป็นเบอร์ไซส์เก้านะคะนะอ่านี่มีปีพศนะคะสองสี่เจ็ดสามนะพี่นะนี่เห็นไหมมีตาสัญลักษณ์แบบตาปั๊มท่านด้วยเนาะนี่นะพี่นะนี่โอ้โหพี่พี่เห็นไหมอ่ะนี่นะคะพี่เป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะคะนี่นะคะพี่เดิมเดิมเก่าๆนะคะดูด้านในแหวนนะพี่นะเก่าเดิมนะพี่สนิมขึ้นเลยเห็นไหมเก่านี้เก่าเดิมนะพี่นะเก่าเก่าเดิมเดิมเลยนะพี่นะอันนี้สนิมขึ้นนะคะอันนี้นะคะเป็นสิ่งนะพี่นะสิ่งหลวงพ่อเดิมนะพี่นะรายการนี้นะคะขอราคาที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่สี่ร้อยบาทรวมส่งนะพี่นะนี่นะคะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่เก่าโบราณเลยนะพี่นะดูกล่องกำมะหยี่เก่าโบราณนะพี่นะดูด้วยความเก่านะพี่นะอะรายการนี้นะคะสี่ร้อยบาทค่ะพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะรายการต่อมาค่ะรายการต่อมานะคะเอาไปอันนี้ก่อนพี่อันนี้ค่ะพระรอดพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่อ่าพระรอดพิมพ์ใหญ่นะพี่นะโอ้องค์นี้นี่ปีอะไรอะปีสองห้าสองสี่ห้าหนึ่งโอ้ร้อยปีพี่ร้อยกว่าปีละอะร้อยกว่าปีเนาะนี่พี่เป็นนี่นะคะเป็นพิมพ์นี่ในนี้เห็นหรือเปล่านี่นะคะพี่แจกเออเป็นพระรอดนะคะชุดกรรมการนะคะจังหวัดลำพูนนะพี่นะเป็นพระรอดห้าห้าองค์อย่างนี้นะคะอันนี้น้องขอที่ราคาโอ้โหคิดไม่ออกเลยราคาห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทโอ้โหโหเสียเหลี่ยมเลยนะเนี่ยราคาห้าร้อยบาทพี่เป็นนี่พระรอดพิมพ์ใหญ่นะพี่นะพระรอดพิมพ์ใหญ่ลำพูนนะคะพี่บอกโอ้โหไม่น่าจะราคานี้เลยเนาะอะแต่ให้พี่ๆแล้วกันน้องเราไม่กล้าตั้งราคาแพงมากนะคะอะราคานี้นะพี่อะนี่สวยเดิมพี่ห้าร้อยบาทนะคะรวมส่งนะคะพี่ นี่นะคะพี่ นี่ นี่นะคะห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ เป็นพระรอดลำพูนนะพี่นะพิมพ์ใหญ่ค่ะ เป็นชุดกรรมการห้าองค์เลยนะพี่นะ นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ พี่ดูด้วย หน้าคมชัดนะคะ พี่ดูหลังนะคะเป็นแบบรอยปั๊มเนาะ นี่พี่เต็มนะพี่หน้าเต็มเลยนะคะ รายการต่อมาค่ะ นี่นะพี่นะ เก่าเดิมนะพี่นะ พี่ดูด้วยนะ นี่นะคะ พี่รายการนี้นะ ให้ดูทีละองค์เลยนะพี่นะ ให้ดูทีละองค์เลยเนาะ อ่ะรายการต่อมาค่ะ นี่นะคะพี่ ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ราคาหลักร้อยนะพี่นะ บอกเลยนะคะ หลักร้อยนี่หายากนะพักกล่องสวยๆเดิมๆเป็นกำมะหยี่ สวยเก่าโบราณอย่างนี้เนาะ หายากนะบอกก่อน นี่นะคะ ดูเต็มนะพี่หน้าเต็มสวยนะคะพี่ ห้าร้อยบาท บอกก่อนนะหายากนะพี่นะ ถ้าตามแบบทั่วไปนะคะ ตามเพจทั่วไปก็โหน้องว่าขึ้นกล่องละพันแล้วมั้งกล่องเนี้ย อ่ะ นี่พี่ เป็นชุดกรรมการนะพี่นะ เออ เป็นพระกรุแตกเมื่อปีสองสี่ห้าหนึ่งนะพี่นะ นี่เป็นพระวัดมหาวันนะพี่นะ เป็นกุเก่าโบราณเลยนะพี่นะ โหดูกล่องด้วย แน่นปึ๊กเลย นี่พี่ดู โหพี่ดู นี่เก่ามากเลย โห กำมะหยี่ถึงกับถลอก นี่นะพี่นะ รายการนี้นะคะ นี่ น้อง นี่นะพี่นะห้าร้อยบาทนะคะ กล่องนี้นะคะ เป็นพระพระรอดพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ วัดมหาวันนะพี่นะ โอเค รายการต่อมาค่ะพี่ รายการต่อมานะคะ นี่ค่ะพี่ ปิดตาค่ะพี่ ปิดตามหานิยมนะคะ วัดเครือวันค่ะพี่ ชุดกรรมการนะพี่ เอ่อ เปิดกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะพี่นะ สองพันห้าร้อย ที่วันที่ สิบห้า สองพันห้าร้อย นะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ อ่ะ เป็นปิดตาวัดเครือวันนะพี่นะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนาะ มาค่ะพี่ นี่ ห้าองค์นี้เนาะ ให้ราคาเลย โอ้ ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะพี่ อ่ะ ราคาเป็นมิตรภาพเลยพี่ อ่ะ ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ นี่ สวยเดิมนะพี่นะ สวยเดิมนะคะพี่ ห้าร้อยบาทนะ นี่นะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่นะ เป็น เป็นเนื้อว่านนะพี่นะ เก่าเดิมนะพี่นะ ดูพี่ด้วยแล้วดูผิวนะพี่นะ อันนี้เป็นชุดกรรมการนะพี่นะ ห้าองค์เลยนะพี่นะ โอ้โห ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ราคานี้นะคะ สวยสดมากเลยพี่ บอกเลยนะคะพี่ พร้อมกล่อมกำมะหยี่สวยๆอย่างนี้นะพี่นะ โอ้โห บอกเลยนะ ใครไวใครได้นะคะพี่นะ นี่ พร้อมกำมะหยี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่นะพี่นะ รายการนี้นะคะ รายการนี้พร้อมกับมะหยี่สวยๆเดิมๆนะคะพี่ นี่ค่ะพี่ พร้อมกับมาหยีเก่าๆสวยๆเดิมๆนะพี่นะ เป็นเนื้อว่านค่ะพี่ นี่นะคะพี่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทนะคะนี่นะคะ นอนกล่องมาอย่างนี้เลยนะพี่นะ นอนกล่องสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะห้าร้อยบาทค่ะ องค์ถัดมาค่ะพี่ องค์ถัดมานะคะ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน อุ้ย อันนี้พี่ พระปิดตาค่ะพี่ พระปิดตา นี่กล่องเหลืองอลามเลยนะพี่นะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ นี่นะคะสามไตรมาสนะคะพี่สองห้า สองหนึ่งนะคะ ถึงสองห้าสองสามนะคะโห พระปิดตาเก่าเดิมเนาะอ่ะพระกล่องน้องเอาองค์กล่องละห้าร้อยแล้วกันนี่ค่ะพี่ นี่ด้านหลังนะพี่นะ มีห้าองค์พี่แต่เนื้อดูเนื้อดิ เนื้อเก่ามากเลยเนาะ นี่นะพี่นะ คราบดินเลยอะอันเนี้ย นี่นะคะ มีตะกรุดด้านล่างสองอันเนาะ เก่าเดิมมากเลยพี่ นี่นะ องค์ที่สองค่ะ มีทั้งหมดห้าองค์นะพี่นะ บอกเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ สมกับแบบความความรอคอยนะพี่นะ เพราะว่าพระกล่ององค์นี้ก็ อือ กว่าจะได้มา เรามีการคัดพาร์ทก่อนนะพี่นะ แม่พี่ๆเลือกหาเลือกชมนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราเรามีการคัดคัดพระให้พี่เลือกหาเลือกชมเนาะ นี่นะพี่นะ วัดประดู่ฉิมพลีนะพี่นะ รายการนี้นะคะห้าร้อยบาทค่ะพี่ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการ นี่นะคะ โอ้น้องกระเด็น เส้นสอดนี่ค่ะ สวยเดิมนะพี่นะ อ่ะห้าร้อยบาทค่ะ โอ้โอ้นิ้วนิ้วนิ้ว กล่องแน่นมากเลย มาค่ะพี่องค์ถัดมานะพี่นะ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะคะพี่นะ องค์ถัดมานะคะเอาอันนี้ก่อน อ่ะองค์นี้ก่อน นี่ค่ะพี่เหรียญเจ้าสัวนะคะวัดกลางบางแก้วของหลวงปู่บุญนะพี่นะนี่นะคะพี่ปีพศ หนึ่ง หกนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญนะพี่นะเหรียญเจ้าสัวพี่ โห น้องบอกเลยว่าลำบาก เพราะว่าเหรียญ ไม่มีการผ่านการใช้งานไม่ว่านะอยู่ลึกด้วยพี่ตอนเนี้ย มันอยู่หลุมลึกเลยอะน้องจะแกะยังไงให้ได้ก่อนตอนเนี้ย ตายแล้วพี่พี่ งานเข้าแล้วแกะยังไงก่อน เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่เนาะนี่มันลึกมากเลยพี่ดูเนี่ย มันอยู่ลึกอะเพราะว่าน่าจะเก็บไม่มีการผ่านการใช้งานใดๆมาเลยนะคะพี่ อ่ะได้ละองค์แรกพี่โอ้โหเหรียญเจ้าสัวพี่ เก่าโบราณนะพี่นะอ่ะ เอาเท่าไหร่ล่ะนี่พี่หลังเรียบสวยเดิมนะพี่นะดูรอยนะคะรอยตามใบนะพี่คราบเขียวๆนะพี่นะ องค์ที่หนึ่งนะพี่นะดูด้วย สวยเต็มอย่างนี้เลยนะพี่นะห้าร้อยเอาห้าร้อยบาทค่ะพี่ แล้วแน่นทุกกล่องเลยน่าทางจะแบบเจ้าของไม่น่าจะได้ผ่านการใช้งานน่าจะได้ปุ๊บแล้วก็เก็บเลยเนาะ น้องว่าประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าตอนที่น้องได้มาก็ฝุ่นเกาะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ดู สภาพข้างในอะบอกตรงๆแล้วก็คือ ถ้าพี่ได้ยินเสียงก็คือได้ยินเสียงโต๊ะสั่นนะบอกเลย องค์ที่สองค่ะพี่โอ้โหยากมากน้องบอกเลย มันเหนียว มากเลย เหรียญเจ้าสัวนะพี่นะ รายการนี้มีมีห้ารายการนะพี่นะ เป็นเหรียญเจ้าสัวแบบเดียวกันหมดเลยนะพี่นะเป็นหลังเรียบนะคะรายการนะคะมีห้ารายการเนาะ นี่พี่รายการที่สองค่ะพี่ พี่ดูความเก่าแล้วพี่นะ เนื้อเก่าหลังเรียบนะพี่นะ นี่นะ นี่ตะเข็บด้านข้างนะพี่นะมีหูรอยตะไบสวยมากเลยนี่นะ พี่ดู แกะจนแกะจนกำมะหยี่ติดเล็บมาเลยอะดูคิดเอาว่าแน่นแค่ไหนเนาะแปลว่าเหรียญเนี้ยไม่มีการผ่านการใช้งานมาแน่นอนนะพี่นะ เหรียญนี้ไม่มีการผ่านการใช้งานมาแน่นอนนะคะพี่นะ อ่ะเหรียญต่อไปเหรียญที่สามค่ะพี่โหกว่าจะครบห้าเหรียญพี่ๆเบื่อแย่เลย นี่นะพี่นะแต่น้องก็อยากให้ดูครบทุกเหรียญนะเพราะว่าความเก่ามันก็นะ เนี่ยพี่ดูดิ คราบเขียวขึ้นเลยอ่ะ นี่ เหรียญเจ้าสัวห้าร้อยบาทนะพี่นะ บอกเลยนะราคานี้น้องไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อาจจะขาดทุนด้วยมั้งเนี่ยไม่ขาดหรอก ใครจะขายของขาดทุนเนาะ เนาะพี่เนาะ ไม่ขาดหรอกแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่โอเคอยู่ได้ อ่ะเหรียญต่อมานะคะเหรียญที่สี่ค่ะ เหรียญที่สี่ค่ะพี่ นี่นะพี่นะ นี่ค่ะโอ้ข้างหลังหลังเรียบมากเลย ไม่มีรอยแบบนี้ด้วย ดีรอยตาใบด้านข้างอะพี่นะรอยประกบด้านข้างนะพี่นะ เหรียญสุดท้ายเหรียญที่ห้าค่ะพี่ เหรียญที่ห้านะคะ โอ้ยเล็บพัง อ่ะเหรียญที่ห้าเหรียญสุดท้ายค่ะพี่เก่ามากเลยนะพี่นะ คราบเขียวเลยพี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะคุ้มมากเลยนะ นี่นะพี่ สวยเดิมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ห้าร้อยบาทนะคะ คุ้มนะพี่นะ ราคานี้ก็น่าจะดูก่อน ถ้ามันได้นี่ ครั้งหน้าก็จะเอามาอีก แต่ถ้าไม่ได้ครั้งหน้าก็จะไม่เอามาแล้ว นี่นะพี่นะ เป็นกล่องกำมะหยี่สีนี่เลยนะ สวยๆนะพี่นะ เดิมๆเลยนะคะพี่ อ่ะ นี่นะคะพี่ ไม่ผ่านการใช้งานใดๆมาเลยนะพี่นะ กำมะหยี่องค์นี้นะ อ่ะ เหรียญสุดท้าย กล่องสุดท้ายนะคะ ของวันนะ กล่องนี้ค่ะ ขอ สี่ร้อยบาทค่ะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ หลวงปู่ทวดนะคะ ร้อยปีนะคะ ร้อยหนึ่งปีนะคะ จังหวัดปัตตานีนะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ อันนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลังหนังสือนะพี่นะ อ่ะ ขอสี่ร้อยค่ะพี่ เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอนะพี่นะ เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอนะคะ มีองค์ทองกับองค์ดำลงดำลงแดงลงดำนะพี่นะ นี่นะคะ ร้อยปีนี่นะคะ สร้างร่วมกับหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะ นี่นะคะพี่ สวยเดิมนะพี่นะ อ่า นี่นะคะพี่ สวยเดิมนะพี่นะ อ่ะ แล้วก็องค์นี้พี่ นี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เอ้ย เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ นี่นะ มีสามองค์อยู่ในนี้ ใน ในนี้เดียวกันนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะองค์นี้เนาะ แต่ว่าแกะยาก นี่นะพี่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อ่ะ หนึ่งร้อย โอ้โห หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งปีนะคะ พี่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ จัดได้จัดกล่องเหลืองอลามอย่างนี้เลยนะ นี่ สวยเก่าเดิมเลยนะคะพี่ มาค่ะพี่ ต่อมาค่ะพี่ นี่ อันนี้เป็นพระถุงค่ะพี่ องค์ละ สามร้อยบาทค่ะ องค์ละสามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยนะ พระถุงนะ อย่างเดียวเนาะ เป็นพระถุงเนาะ อ่ะ อ่ะ มาเริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งค่ะ เป็นแหวนหลวงปู่ทิม เออ หลวงพ่อกลวยนะพี่นะ เอ่อ ปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่หมุนนะพี่นะ แหวนเนื้อเรียบนะคะ เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้ออาบาก้านะพี่นะ นี่น้องไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ แหวนวงน่าจะเป็นไซส์เบอร์เก้านะพี่นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แหวนวงที่หนึ่งนะคะ เป็นเนื้ออาบาก้านะ อ่ะ น้องเรียกว่าเนื้ออาบาก้าแล้วกัน เพราะน้องก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร อ่ะ องค์ที่สองอ่ะพี่ วงที่สองนะคะ นี่ เป็นนี่ค่ะ เหรียญนี่เก่าเดิมเลยพี่นะ เป็นแหวนนี่นะคะ เนื้อ นี่เนื้อดำนะพี่นะ แหวนสีดำนะคะ เป็นหลวงพ่อกลวยเหมือนกันเนาะ เฉดเช่นเดียวกันค่ะ หลวงพ่อกลวย องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยเนาะ อันนี้เนาะ น้องขอ ขอขายแบบโปรโมชั่นเนาะ อันนี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่กับน้องมาหนึ่งอาทิตย์แล้วแหละ น้องก็อยากปล่อยเหมือนกัน นี่นะพี่นะ หลวงพ่อกลวยนะพี่นะปลุกเสกร่วมกับพ่อหลวงปู่หมุนนะพี่นะนี่นะคะ หลวงพ่อกลวยนะคะ อ่ะองค์สุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นเหรียญสีทองอ่ะพี่ เอ้ยแหวนสีทอง มันไม่ทองหรอกทองเหลืองไหมอันนี้เขาเรียกทองเหลืองปะเนี่ยสีเนี้ยเก่าเดิมนะพี่นะ นี่ สวยเก่าเดิมนะพี่นะ อันนี้สามร้อยบาทเหมือนกันเนาะ อ่ะนี่นะคะพี่ ราคาล้างสต็อกนะพี่นะไม่ได้ล้างหรอกไม่ไม่ล้างหรอกห้ามล้างเด็ดขาด อ่ะองค์ถัดมาค่ะพี่องค์ถัดมานะคะ อันนี้ค่ะพี่ เป็นหลวงพ่อ บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วค่ะพี่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่นะ อ่ะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นเหรียญเสมาเก่านะพี่นะเก่าโบราณเลยนะพี่นะนี่นะคะ พี่ด้านหลังค่ะพี่นี่ปีศูนย์สี่นะคะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปีศูนย์สี่นะคะ เป็นพระถุงเก่าเดิมนะมาพร้อมถุงอย่างนี้เลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะ รายการนี้อ่ะสามร้อยบาทค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยเนาะรายการไหนสามร้อยก็สอง สององค์ห้าร้อยแล้วกันเนาะพี่นะ ถือว่า ถือว่า ให้ได้พี่ๆไป เชยชมแล้วกัน ชอบก็จัดเลยนะพี่นะ รายการต่อมานะพี่นะ รายการต่อมานะคะ เป็น เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ นี่นะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะ นี่นะพี่ ปีสองสี่หกสองนะคะ ใช่ไหม หกอะไรเนี่ย น้องแบบตรงนี้มันตัวหนังสือจืดจางมากเลยนะพี่นะ เก่าเดิมนะพี่นะ เป็นเก่าเดิมเลยนะพี่นะ ดูแต่นี่นะด้านข้างสวยเดิมมากเลยเนาะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังอักษรอย่างนี้นะคะ เป็นยันยันอะไรเขาเรียกกันเนาะ นี่ เห็นไหม ผิวเดิม ผิวเดิมเลยนะพี่นะ มันเป็นหลวงปู่สุดนะคะ ปากคลองมะขามเท่านะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะพี่ เป็นตะกรุดค่ะพี่ ตะกรุดหลวงปู่หมุนค่ะพี่ ตะกรุดหลวงปู่บุญนะคะพี่ โอ้ ขอสามร้อยเสร็จเช่นเดียวกันเนาะ แกะยากมาก นี่ สวยเก่าเดิมนะพี่นะ นี่ สามร้อยบาทนะพี่นะ แต่พี่ๆท่านไหนสนใจชอบหรือว่าบางท่านก็ชอบเป็นตะกรุดซะส่วนใหญ่ แต่ตะกรุดนี่แบบน้องบอกเลยว่า สวย ตะกรุดนี้มันค่อนข้างจะแบบไม่มีการผ่านการใช้งานมันเนาะ น่าจะใส่ถุงแล้วก็อยู่ยาวเลยเนาะ อ่ะ วันนี้นะพี่น้องๆก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมประมาณนี้นะพี่ๆท่านไหนชอบรายการไหนนะคะ จัดรายการนั้นนะพี่นะ อย่ารีรอแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณค่ะ